วันนี้อยากแชร์ว่าเราใช้น้ำคุ้มมากค่ะ หลังจากที่เราต้มไข่ไหม เราต้มไข่ด้วยเครื่องนี้นะ เขาเรียกว่าแบบอะไรนะ กล่อง กล่องหุงข้าวอุ่นข้าวได้ แล้วก็จะมีถ้วยแบบนี้ใช่ไหม แล้วดิฉันก็ไข่ดิฉันก็สุกแล้ว ดิฉันต้องการประมาณนี้ไม่เอาแข็งกันไป หลังจากนั้นน่ะ น้ำที่มีอยู่มีประโยชน์มากนะ น้ำเนี่ยมันร้อนอยู่ เราก็จะมาใส่ถุงน้ำร้อน อันเล็กเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ย แล้วก็มาประคบ คอบ่าไหล่ที่เราใช้โทรศัพท์เยอะๆนะคะ เนี่ย ยังร้อนอยู่เลย สามารถที่จะเอามาประโยชน์ได้นะ ไม่เททิ้ง บางครั้งพวก ชามหรืออะไรที่มันมันๆเนี่ยเราไปราดเนี่ย มันช่วยให้หายมันด้วยนะ พวกพลาสติกอะค่ะ ก็ให้ลองเอาไปทำดูนะคะ แต่ว่าเช้านี้ก็คือ ก็ได้ผลนะคะ กินไข่ก็คอเลสเตอรอลไม่สูงนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปกินอย่างอื่นที่ทอดมาก ผลเลือดงวดนี้ดีอ่ะ แล้วก็โปรตีนก็ไม่ขาดด้วย แล้วก็ไข่แดงก็ช่วยบำรุงสายตานะ กินสักคำ ไข่แม็กกี้อร่อยเลย มา อย่าลืมนะ เดี๋ยวเอาน้ำร้อนเนี่ยเท เพราะว่ามีมือเดียวตอนนี้เทไม่ได้ เทลงไปแล้วก็ไปประคบ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ถ้าชอบ